สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมดีมนะครับผมใครอยากมีสิทธิพิเศษมากมายกับช่องพี่ดีมแล้วมีหลายเลเวลให้เลือกก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลย
ดีม
เออ อะไรวะ
เพื่อนอยู่ไหมดีมเพื่อน
เออเอออยู่มีอะไรเอ้า
ดีมอยู่ไหมเพื่อน
เอ้า ใครวะเนี่ยมึงมาร้องไห้อะไรนะใส่หน้ากูเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน เด็กที่ไหนไม่รู้
เฮ้ยเป็นไร มีอะไร
เลยเหรอครับ
เป็นไรร้องไห้อะไรหน้าบ้านกูเนี่ยกูจะนอน
เออ มันมีเอเลี่ยนอยู่ตรงนู้นน่ะน่ากลัวน่ากลัว
ตรงนู้นเลยเพื่อน
ทนไม่ไหวแล้วน่ากลัวจังเลย
แล้วมา
มึงเห็นที่
แล้วไม่แล้วมึงมาจากไหนกันเนี่ย ไอ้บอยแล้วมึงหายโควิดแล้วเหรอ
โอ้มึงเห็นกูเต้นกระดีกระดาไหม
<laughs> เอาเอาแล้วแล้วมากันทำไมเนี่ยมีมีธุระอะไรเนี่ยกูถามจริงเนี่ย
มันมีเอเลี่ยนอยู่
อ่ะก็ตามที่เด็กนี่มันบอกอ่ะ
อืมน่ากลัว ผมกลัวครับ
คือจะมาหากูแค่ในเมืองกูมีแค่นี้เหรอหรือยังไง
มีเอเลี่ยนเพื่อนมันมีเอเลี่ยนบุกไปเพื่อน
มีเอเลี่ยนอยู่น่ากลัวมากเลยทนไม่ไหวแล้วจะร้องไห้
อ๋อคือมีในเมืองมึงด้วยเพราะงั้น
ใช่
อืมใช่แล้ว
อ่า อ่าเข้าบ้านกูมากูมีของให้
ไหนวะเพื่อน
อ๋อ อะไรเหรอ
เอาไปคนละอย่างไป
อืม
อืม
ไปไปบวกเลยไปไม่ต้องรอแล้วไปตามมา
ไปเลยเหรอ
เออเออมึงเป็นใครกูไม่รู้จักแต่กูไปกับบอยแล้วบอยตามมา
เพื่อน กูรู้สึกกูรู้สึกว่ากูเอลพิวมากเลยเพื่อน
ทำไมเพื่อน
โอ
นี่ไง
้
สักทีอะเพื่อนสักทีเถอะเร็วเร็วเร็ว ไหนโอ้โห
เราต้องจะ โอ้
ตัวอะไรวะเนี่ยเอเลี่ยน
หน้าหน้าเหมือนพ่อผมเลย
นี่
ใช่เหรอนี่ที่พ่อมึงเหรอเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว
เพื่อนเพื่อนจัดการมันเพื่อน
เออ
เออ
เออเอ
เออ
อ
เอ้ยกูจะตายเพื่อนกูจะตาย เอ้ย
เออ
มีแค่เนี้ย
โอ้ ในเมืองอีกเพื่อนมันมีในเมืองอีก
อ่าพาไปเลยกูจำจำไอ้นี่ไม่ได้ละเมืองมึงอะ ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยไอ้หนุ่มจำเมืองได้เปล่า
กูจำไม่ได้กูโง่ขับดิ
อ๋อ มึงพาคนบ้ามาเนี่ยเพื่อน
กูก็ว่ากันแหละเพื่อน
อ่ะไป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 
อ่ะ
ขับไป
อ่ะน้ำมันแป๊บนึงเพื่อนกูลืมใส่กุญแจรถเพื่อน
โอ้ยไอ้แก่เร็วๆดิเพื่อนเออเอ้ยกูกูกูไปไปไป
<laughs> โอเคเพื่อน
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยมึงขับเป็นปะเนี่ยเอาให้กูขับไหมอะ
เออน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
มึง มึงไม่รู้จักพี่ดอกอ่ะเพื่อน
น่ากลัวจังเลยโอ้โห
อ่ะขับไปขับไป ตรงไปตรงไป ไป
อ้าย
เฮ้ยเฮ้ยหัวกูติดเอ้ยโอ้โหขี้กูเจ็บ
เออเออโทษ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 เป็นไรปะ
อืมเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยบอยกูกูจำสถานที่ได้ละกูกูขอขับได้ไหมกูอยากขับมากเลยเซียนว่ะ
แป๊บนึงนะดิม อ่ะได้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 
มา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  ลุกลุก ไปมากูพร้อม เอาน้ำมันมึงหมดเหรอเนี่ย
เอาเอาเหรอ
เออ
พี่บอยพี่บอยลืมเติมน้ำมันพี่บอย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
โอ้โอ้โอ้รถขยับได้
เอาเอา
เอาแล้วกูขับไม่ได้เอา
เอาเดี๋ยวเพื่อน
เติม น้ำมันน้ำมันเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มปั๊มปั๊มอยู่แถวนี้เพื่อน เดี๋ยวกู
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เฮ้ยมันเงียบแปลกๆว่ะ
ไหน แล้วทำไมคนมันเงียบอ่ะ
กูว่า
น่าจะ
ช่วงเนี้ยพวก
น่าจะกลัวเอเลี่ยนกันหมดเลยมันไม่ออกมากัน
คือเดี๋ยวนี้ก็มีโควิดแล้วไงเพื่อน
อ๋อ
แป๊บนึงนะ
ไอ้นี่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 อันนี้เต็มอันนี้เต็มมึงเขียนมาได้ไหม
เห็นมาหน่อยเดี๋ยวผมเติมให้ผมเด็กปั๊มเก่า
เดี๋ยว ได้ได้
ไอ้บอยมันมันยังพอขับได้อยู่ใช่ไหม
มันยังพอขับได้อยู่
อ่าอ่ากูช่วยเขียนนะ
เออ
จะช้าเพื่อนจะช้าเออจะช้า
โอเคโอเคเพื่อนได้อยู่ได้อยู่
ไปไป ไป
อ่ะ
ช้าช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอเคโอเค
ไป ไปไปไปเฮ้ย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 มึงขับดีๆดิ
เฮ้ยเกียร์สอง โอ้
เลี้ยวเลี้ยวเออไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะเพื่อน
โอ้โหไฟไฟมันเสียเพื่อนอืม
โอ้โหรถมึงนี่แม่งเถ่าเหมือนหัวมึงจริงเลยเพื่อน
เฮ้ยเอาโอ้โหเอา
อ่าได้ละ เติมดิไอ้หนุ่ม
อ่ะ
ไอ้หนุ่มเติมสิไอ้หนุ่ม
เติมอยู่
เปิดฝา
จะเล่น
อย่าช้าอย่าช้าเอ้าเติมเป็นจริงไหมแล้วบอกเด็กปั๊มเก่าอะไรของมึงเนี่ย
เอ่อแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปหาในนี้กันมีอะไรบ้างอันนี้มันห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำ ไอ้หนุ่มมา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 โอ้ไม่ชำนาญเลยว่ะมานี่
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
แล้วหนึ่งเสร็จแล้ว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 เราหนึ่งเราหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ้า
อันนี้ต้อง
ไม่ทันแล้วมันเติมเสร็จแล้วเนี่ย
แล้ว
เออนี่ไงได้ละเจอกัน
โอเคเพื่อนอ่ะเพื่อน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 เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชายเรา
มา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 
โอ้ยโดนโดน
ไอ้บอยแล้วบ้านแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย
นั่นดิเฮ้ย
มีแค่ดาบ
ดิมดิมดิมที่บ้านกูมีชุดเกราะอยู่เว้ยเพื่อน
ฮะ บ้านมึงอะนะ
จำบ้านกูได้ปะ
อ๋อไอตอนที่มึงเกือบจะตายอะนะ
เออ
อ่าไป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 ทางไหนวะทางนี้ปะ
โอ้โอ้เออใช่ใช่นี่นี่จอนี้จอ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้โหรถกูรถกูเพื่อนเพื่อน
เออเออ น่ากลัว
เออไม่พังหรอก เฮ้ยเฮ้ยตามไปบ้านกูบ้านกูบ้านกูก็เหมือนบ้านมึงอะตามไปตามไป
เออเดี๋ยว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 บ้านกูเพื่อน
โอเค
อ้าวบ้านมึงเหรอ
ได้เลย
อ่าอ่าไหนอะ
เอ้า เอ้าจำจำได้ว่าวางกล่องอยู่แถวนี้นี่
เอ้า
เอ้า
เอ้าไปไหนแล้ว
เออวะเนี่ยบอย
ไม่อะไรเลย
เอ้า
อยู่ไหนเนี่ยบอยอยู่ในตัวมึงเปล่าเก็บไว้ปะเนี่ย
ว่าไม่มี
เอ้า
ไม่มีเพื่อน
เดี๋ยวกูออกไปรอข้างนอก จะอยู่ไหนวะเนี่ย
อืม
เอาไอเออมึงมายังไงวะเนี่ย
พี่ชาย
เออมาจากไหนเนี่ย ไอ้หนุ่ม
ผมอยู่บ้านเดียวผมเป็นหลานเขาครับ
หลานเหรอ
ใช่ครับ
ตอนนั้นไอ้บอยมันอย่าบอกว่าไม่รู้จักมึงเลยนะ
เขาผมเป็นหลานเขาครับเขาเขาเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าผมครับ
อ๋ออ๋อมันเป็นอัลไซเมอร์ฮะความจำเสื่อม
อืมเขาแก่แล้วครับเขาแปดสิบแล้วครับ
อ๋ออ๋อไอ้บอย
หัวนี่ครับหงอกเต็มหัวแล้วครับ
เออนี่ไงได้ทายาทเนี่ยงอกเต็มหัวมึงเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นพันธุกรรมครับ
<laughs> ไหนไอ้ไอ้บอยเสร็จยังเนี่ย
อ๋อเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเจอละเจอละเจอละ
ใช่เหรอไหนเพื่อน
มันฝุ่นเยอะหน่อยนะเพื่อน
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยเฮ้ยของดี ไอเอ๋อเอาปะเนี่ยไอเอ๋อ
โอ้ ไม่เป็นไรครับผมเก่งเอามาก็ได้ครับ
พอดีเลยว่ะ
ไปไปไปเดี๋ยว
แต่มันเก่าไปหน่อยนะ
เออไม่เป็นไรหรอกมาเดี๋ยวกูพาทัวร์เมืองเองทุกคนมาขึ้นมาขึ้นมา นี่แหละเมืองกูเอง
อือหือ
โอ้โหแน่ใจเหรอ
เออดิ ไปทางไหนอะทางนี้ปะ ทางนี้ปะ
น่าจะทางนี้แหละ ลืม
ไม่ใช่
ลืม
<laughs> เข้าในเมืองปะโถ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้
โอ้โห
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเชื่อใจกูได้กูขับใบขับขี่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับ
เออเออโอ้โอ้โห
ผมว่าไม่น่าใช่แล้วครับ
เออเชื่อ
ชาย
เชื่อใจกูนะเชื่อใจกู
ไม่ต่างอะไรจากกูเลยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถไอ้บอยโอ้โหรถไอ้บอยรถไอ้บอยตายตายตายรถไอ้บอย
ชาย พี่ชาย
รถกูพังแล้ววันนี้เลยเพื่อน
แปลกแล้วพี่ชาย
เลยรถมึงไม่ใช่รถกูเพื่อน
เฮ้ยนี่เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกล่องอะไรวะเฮ้ย
ไหน ไหน
เหมือนเจอกล่องถอยถอยหลังถอยหลังกันถอยถอยถอย
อ่าอ่าเอาลงเอา
เอา
เอาลงสิเอาออกมากูจะขับ
เอา เอา
โอ๊ย
อ่ะ
มาถอยอ่ะถอยมาถอยมาถอยมา
ก็แค่นั้นแหละอ่ะถอยมาถอยมา
ถอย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 
เฮ้ย
เฮ้ยกล่องอะไรวะ
อ่ะอ่ะ กล่องอะไรมันมีอะไรวะเพื่อน อู้ อะไรเนี่ย
ขยะ
นี่มัน
เหมือนคุณลุงเลยขยะ
ของ ใครลงมือวะ
โอ้
บอกแล้วไอ้บอยเป็นอัลไซเมอร์มึงอย่าไปเชื่อมัน
คือเขาเขาเก่ไงเขาอายุเยอะแล้ว
มาขึ้นมาขึ้นมา แน่ใจนะว่าเมืองมึงมีเอเลี่ยนจริงๆเนี่ย
มีกูจำได้แม่งคนมันจะเงียบอย่างเงี้ยเหรอ
แต่กู คือกูว่ามันน่าจะอยู่ที่เมืองกูแหละเพราะว่าเมืองกูแบบว่ามันชอบมีอะไรประหลาดประหลาดเยอะแยะเลย ส่วนมากจะอยู่ที่ตรงโรงเรียนกับสนามบิน
เอ่อ ประหลาดประหลาด ที่เป็นนายกเหรอ
เฮ้ยมึงก็
อืม
อืม
ก็ไม่ดีมั้งฉันคิดอย่างนั้นน่ะ
อ่ะจอดจอดตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ
เออ
นี่
เออ
เอาโอ้โห
อ่ะ ในนี้แหละที่แรกที่เราจะต้องหา แต่เราไม่แต่เข้าไปอย่างนี้จงจงอะไรแบบจงจงมันก็แปลกๆนะเข้าแบบแอบแอบได้ไหม
กลัวอะไรล่ะ
จะกลัวอะไรล่ะไปเลย
มันมันต้องมีแผนอ่ามันเอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งมึง
หลานมึงเปิดแล้วมึงไม่ตามเหรอไอ้บอย
แล้วไปแล้ว
เอ้ยมึงฟังฟังกูนะเพื่อน
อ่าฟังกูฟังมึงอยู่
มันเป็นเด็กที่ไหนมันเป็นเด็กที่ไหนไปดูอันนี้กูพูดจริงๆไอ้เหี้ยเหมือนแล้วมึงเชื่อที่มันพูดเหรอ
เอา เอากูก็เชื่อสิแต่กูไม่เคยเห็นหน้ามันเหมือนกันนะนะ
โอ้กูไปรู้จักอยู่
เอาก็
ไหนกูอยู่บ้านของกูอยู่ดีแม่งก็วิ่งมาอย่างไหนไม่รู้เนี่ย
เอาเหรอกูเห็นหัวงอกเหมือนกันกูนึกว่าหลานหลานกับลุงจริง
มึงเคยตายปะ
เฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
ช่วยด้วยเออพี่ชาย
อ้าวมันร้องไห้อีกแล้ว มันเรียกมึงพี่ชายวะ
พี่ชาย สัตว์ประหลาดอยู่ในนั้น
เฮ้ยเอาดีอยู่ในนั้นเหรอ
เอาดีดี
ตัวเบ้อเริ่มเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไปดิบอยเร็ว เร็ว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 
มันจะอ่ำปะวะ
ไม่อ้ำโอ้ยไอ้
โอ้
บอยมึงอย่าหนีดิกูเพื่อนมึงนะเว้ย
พี่ชายช่วยด้วย
ตัวมันเริ่มเลยเพื่อน
มาดิมาดิ กลัวอะไรล่ะกลัวอะไรล่ะลุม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 
อา อา
เออ
เอาดิ
อา
นี่ลุมเออ
เอาดิ
อา
เอาดิ
เออเออ
เอาดิ
เออเอาดิเออ
เอาดิ เอาดิเอาดิ
อืมอืมเอาดิบอยเอาดิ
เออไอ้เพื่อนเพื่อนลองตายแล้ว
เอาดิเอาดิเออกูไม่กลัวตายเอาดิเออ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ
เอาดิ
บอยมึงไหวกูกูเชื่อมึง
เอาดิโอ้ทำไมมันถึกอย่างวะเพื่อน ทำไมมันถึกอย่างวะเพื่อน
ไม่รู้กูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้แต่กู
มันทำจากหนังอะไรเนี่ยหนังจระเข้เหรอ
ก็มันเป็นเอเลี่ยนอะนะมึงดูดิ
อ๋ออ๋อเหรอ อุ้ย
เอ้ยไอ้บอยมึงบินได้ไงวะ
ไม่ไม่มันต่อยกูเมื่อกี้
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยกูบินเลยไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันมีพลังจิตไอ้ดิมดิม
เอ้ย
โอ้ย
เอามึงติดอะไรเนี่ยเพื่อนมึงลงมาเป็นไรเนี่ย โอ้โหแรง
โอ้โดนโดนแม่งใช้พลังจิต
แรงเกินอะแรงเกิน
โอ้โห
หืม กูว่ากูไม่ไหวว่ะเพื่อน
โอ้มันมีอะไรฆ่ามันได้ไหมเนี่ย
เออยังไงก็ได้ดูดิเดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ยพวกมึงอาจจะตายแล้วเนี่ย
พัง <laughs> ดาวกูจะพังแล้วเพื่อน
พี่ชายไหวไหมพี่ชายพี่ชายไหวไหมครับ
ไม่ไม่ไหวก็ต้องไหวอะน้องชาย
โอ้พี่ชาย
แล้ว
เอาดิ
มึงเป็นน้องกูตอนไหนวะเนี่ย
นั่นดิ
เอาดิเอาดิเอาเลย โอ้โหแล้วมันมันอึดจังวะนี่มันตัวหนึ่งล้านเลยตัวเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเต้นเพิ่มพลังก่อนเพื่อน
นี่มันเลือดค่าเลือดหนึ่งพันเองนะ
กูเต้นเพิ่มพลังก่อนเพื่อน
ไหนเต้นอ่ะกูจะดูมึงเต้น เอาเข้าไปเอาเข้าไปกูเจอแต่คนปัญญาอ่อนอ่ะ
พี่ชายเออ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 พี่ชายเออเออ
เอาเข้าไป เอาดิเอาดิเอออย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เอาดิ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 
เออเออ เออ
เอาดิเออเออ
เออกูจะตายแล้วเออ แบบแบบวันพันแม่นี่ก็โดดตีตบตายละ ไหวป่ะเพื่อน
อ๋ออ๋อ
ผมทนไม่ไหวแล้วนะ
อ๋อ
เอาดิทนไม่ไหวก็เอาสิ
ก็ว่า
กูก็ไม่ไหวกับมึงเหมือนกัน
ก็ว่า <laughs> ตายยากเหลือเกิน
เออ เออ
โอ้มึงรีบตายที่โอ้ โอ้
มันโหดจังวะ
ผมทนไม่ไหวแล้วนะอย่าเออ
เออ
กูฆ่าแท้ๆเนี่ยมึงรัดกูเหรอ <laughs> มึงรัดกูเหรอ
ผมทนไม่ไหวแล้ว
เออ
เฮ้ย เฮ้ยมัน
เฮ้ยไอเด็กนี่มันไม่ธรรมดาวะ
ถึงจะไม่ทนแล้ว
เออวะมันมันมีพลังพิเศษวะเพื่อน
กูก็ว่างั้นแหละเพื่อน
เอาไงดีวะเราจะหนีมันหรือเอ้ยหรือว่ามันเป็นเอเลี่ยนวะ
กูกูก็ว่างั้นเลยวะ
เราหนีมันดีไหม
เฮ้ย ไอ้น้องเห็นพี่พี่เห็นของอะไรไม่รู้ในในห้องอ่ะเราไปดูให้หน่อยดิ
คุณลุง ชาย
เออเออไปดูให้หน่อยดิ
ไปไหนอะ
เออนั่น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 น่ะ
นู่นอ่ะ
เออ
ตรงนี้เหรอ
เออใช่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 
เอาคุณลุงไปไหนอะ
เอาไอ้เหี้ยทิ้งกูอีกไอ้เหี้ยมึงทิ้งกูไอ้
พี่ชายคุณลุงไปไหนอะครับ
ไอ้เหี้ยโคตรทิ้งเพื่อนเอาไอ้กู ไปดิหนีมันดิ
ชายโอ้โหคุณลุง
อุ้ยอุ้ย
เอาโอ้โห
ไปไหนอะพี่ชาย
โอ้โห
บอย
คุณลุง
ไปโรงพยาบาลไปหาแฟนมึงไปโรงพยาบาลไปหาแฟนมึง
กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาเหรอ เฮ้ยไอ้บอยกูเห็นอะไรข้างบนไม่รู้ ข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบน มึงลองเอ็นหลังมาดูดิ เออมึงเห็นภาพไม่ออกมึงตามกูมากูตามกูมา ได้นะเพื่อนมึงจบงานนี้มึงเจอกูมึงทิ้งกูนะเพื่อนได้
ไม่เขาเรียกว่าเมื่อกี้กูขำมาแล้วมึงไงเพื่อน
อืมอยู่เป็นไงคนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอยู่เป็น เฮ้ยมึงตามมาตามมา
ตามอยู่เพื่อน
ทางไหนวะทางขึ้นนี่วะ
นั่นแหละ ทางไหนเป็นทางขึ้นก็ขึ้นไปเถอะเพื่อน
เออนั่นแหละมันอยู่บนสุดเลย ใช่ทางนี้ป่าวะ
เออ
เอาบอย
ฮะ
แล้วขึ้นไปไงวะเนี่ย
เฮ้ยเราทุบกระจกไปเลยป่ะ
ไม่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 ลองเอ้ยตามมาตามมาจะไม่ผิดนะ
มันมีทางขึ้นเฉพาะอยู่หรอ
เออมันมีทางขึ้นเฉพาะไงจะไม่ผิดอ่ะ แต่อืมอ๋ออยู่อีกฝั่งหนึ่งปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ก็มึงจำผิดก็มึงจำผิดแล้ว
ไม่กูจำไม่ผิด ตรงนี้นี่แหละแถวนี้แหละ มึงเชื่อใจกูดิ
อืมโอเคเพื่อน
เฮ้ยแล้วไอเด็กนั่นมันจะตามเรามาอีกปะวะ
กูก็ไม่แน่ใจว่ะมึงจะเรียกเลยมึงจะพูดถึงเลย
เอ้า เราวนมาข้างล่างว่ะเพื่อน
ไม่ตาย
เออมึงเชื่อใจกูนะ มึงเพื่อนกูไหมล่ะ
โอเคเพื่อน
เออมึงเพื่อนกูมึงมึงก็ต้องเชื่อใจกู
เราไม่ได้ว่าอะไร
ตามมาตามมา
โอเคเพื่อน
ไหนว่าเอ้ยมันไม่มีทางขึ้นจริงๆนะเนี่ย เอาไงดีบอย
กูว่าคนก่อสร้างเขาลืมนำทางขึ้นว่ะ
แล้ว ต้องทุบกระจกดีไหม เอางั้นเลยเหรอ
ก็บอกให้ทุบกระจกไงเพื่อนบอกแล้วเออ
แต่มันไม่ใช่โรงพยาบาลกูไง
ก็ก็โรงพยาบาลเมียกูแล้ว
เออเอาเอาเพื่อนเปิดละ
ทำไมอ่ะ
มึงมีบล็อกติดไหมล่ะมีบล็อกติดตัวไหม
เออ อืมสักครู่นะ
โอ้ยแต่ตึกอีกตึกสูงนะ
โอ้โห แล้วนึงนะลองหาบันไดแถวนี้ก่อนมึงลองหาบันไดแถวนี้ก่อน
กูกูว่า เออ เอองั้นแยกกันหาก่อนกูว่ามันต้องมีสักที่นี่แหละ ต้องมีอีกแก หาก่อน มันอยู่ไหนวะ ทางขึ้นมันมีไม่กี่ทางนะเว้ย หรือว่าเราโดนเอเลี่ยนหลอกตาวะเนี่ย ขึ้นไปไงเนี่ย
ไปดิเพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาเจอแล้ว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 
ฮะ ใช่เหรอ สวยสวยสวย รอรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่ทางนี้ปะวะเออ
นี่
ไหน
เจอแล้ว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 เจอในห้องนี้นี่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 กูเจอไม่รู้เขาเขาย้ายไปใต้เตียงน่าจะไว้หนีหนีหนีเมีย
ไหน ไหนเอาไว้หนีเมียมึงเอาเปล่า มึง
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนใจเพื่อนแหม
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแปะให้เพื่อน ไปได้ปะ
เอาดิ เฮ้ยตกตายนะมึง
ขึ้นขึ้นดีดีเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยอุ้ยเสียวตูด มึงเอามาจากไหนเนี่ยบอย
กูเจอใต้เตียง
ใช่เหรอ
อุ้ยเหี้ย
เอออย่าตกอย่าตกเพื่อนอย่าตก
เยี่ยมเพื่อน
อุ้ยเฮ้ย แล้วมันอะไรวะเนี่ย
พี่ชาย คุณลุง
ไอ้บอยอย่า
ลงมาไอ้เหี้ยกูลง
ไอ้บอย
กูลง
เฮ้ย
พี่ชายสวัสดีครับ
เอาไงดีวะบอยขึ้นไปไหม
มึงเอาง่ายๆดิเพื่อนมามาทางไหนกลับทางนั้นดีกว่าเพื่อน
พี่ชายมาเล่นกันเถอะ
เฮ้ยแต่มาขนาดนี้แล้วเฮ้ยเอางี้เอางี้
พี่ชาย พี่ชาย
โอเค
เนียนเนียนตีสนิทก่อน
เล่นกันเถอะ
อ่ามีอะไรมีอะไรมีอะไรน้อง
อ่าว่าไง
มาเล่นกันเถอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยบอยบอย โอ้โห
ไม่มึงมึงบอกตีสนิทไอ้เฮียนี่ไม่สนิทแล้วเพื่อน
เออไงเพื่อนโอ้โห
พี่ชาย
โอ้
อะไรมึงตีไม่ติดด้วย
โห ไอ้เฮียใครส่งกันดั้มมาวะเนี่ยเพื่อน
พี่ชาย
โอ้ เอ้ยอะไรเรียกอยู่นั่นแหละ
มึงมึงก็เรียก
เฮ้ย
ผมอยากเล่น
กูจังเลย
ตีมันตกเฮ้ยตายไหม
ด้วย
เออ
ไม่ตายวะเพื่อน
ไม่ตายวะไอ้เหี้ยใครเขาส่งกันดั้มมาวะทำไมเพื่อน
พี่ชาย
เราจะลงไปไงดีวะ อะไรเรียกอยู่นั่นแหละมันขึ้นมายังไงเนี่ย
โดดลงไปเลยโดดลงไป
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยกูตกใจ ตีมันลงไปจะเลื่อนรถ กูสู้ไม่ได้แล้วน่ะบอยมึงไหวไหมเนี่ย
เออ เออ
มึงอย่าตายเออเออเต้นดีมากสวยน่ารัก
กูยังไหว
ลงไปไงดีวะบอย
เดี๋ยว
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้บอยอย่าตก
อุ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ยเอาดิ
เฮ้ยไอ้หนุ่มช่วยหน่อยดิ
ผมช่วยไม่ได้
นี่นี่แกนดั้มหรือนี่
เขาเป็นเพื่อนกับผม
นี่เอเลี่ยน
ฮะพ่อมึงเหรอเนี่ย
นี่เอเลี่ยนหรืออุลตร้าแมนเนี่ยเพื่อน
เขาเป็นเพื่อนผม
นี่เอเลี่ยนหรืออุลตร้าแมนเนี่ยเพื่อน
โอ้ยกูว่าเราต้องเราต้องเก็บไอ้เด็กไอ้นั่นอยู่นะ
อืมจะเก็บผมไปไหนเหรอ
เอ่อ อุ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วไม่มีเวลาจะคุยแล้วเนี่ย
กูกูแทบไม่ได้คุยแล้วมึงก็มาไวเหลือเกิน
เนี่ยมันมันก็ตายแล้วเพื่อน อีกไม่นาน
อีกไม่นานนี้กี่วันนะเพื่อน
เออเนี่ยดูดิจะจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ตีมันตกไปเรื่อยๆมันก็ตายหายอีกอ่ะอือ
โห เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพื่อน
บอยเนี่ยอู้
เพื่อน นี่
เอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเอ้ยกูตกอีกแล้วโอ้โห
คุณลุง พี่ชายช่วยคุณลุงด้วย
เออกำลังจะขึ้นไป ไอ้บอยอย่ารีบเออ
นี่กู ไม่ไหว
เออเออ
ค่ะพี่บอยคุณลุง
ใครลุงมึงวะเฮ้ย
คุณลุง
ไอ้บอย อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูจะรีบขึ้นไป
ตายนะ
ไม่ไหวบอกไหวนะไอ้หำ กูมาแล้วเออตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย
ยัง
อุ๊ย
เพื่อนผมนอนอยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้ว
เฮ้ย
บอยสู้ต่อบอย
เฮ้ย
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด มาแล้วมาแล้ว
พี่ชายคุณลุงเจ็บ
เออเออเออกูจะตก
ตกไปตกไปตกไป
เออเออ
ไป
เดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วอีกไม่นาน
อย่า เออเออ เออ
เฮ้ยมันเป็นอะไรนะว่า
ฮะ
เออ
มันเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้ว
อย่ามาแย่ง คุณลุงของผมนะอย่า
อุ้ย
เออเฮ้ย
เอ้ยเชี่ยมันเป็นเอเลี่ยนไหมเนี่ย
เออ ในทีนี้เราก็มาเล่นกันได้แล้ว มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
บอย
เอานี้ไปเล่นก่อนนะ
บอยอย่าทิ้งกูบอยกูไปด้วยกูไปด้วย
มาเล่นกันเถอะ
ไอ้ชิ
มาเล่นกัน
มันไม่ใช่เอเลี่ยนมันผีบอย
โอ้โหกูกูอยู่ทำไมล่ะ
มึงไปทำใครเขาไอ้นี่ปะเนี่ย
มาเล่นกัน
โอ้โห
โอ้โห
เถอะ
ดิม
มาเล่นกันเถอะ
แล้วทำไมต้องมาหลอกกูด้วยวะเนี่ยไอ้เวนไปไปไป
เออ
บอยอย่าหนีกูดิเอาเฮ้ยมาอีกแล้ว
มาเล่นกันเถอะ
โอ้โห
ไอ้บอยมาหลอกุ
ล ง
ดิมเฮีย
กูเพื่อรักมึงไปไปไป
คุณลุง พี่ชาย
โอ้โห
เอาไงดีวะบอย
มาเล่นกันเถอะ
ขุดไม่ทันแล้วไอ้บอย
คุณลุง
ใครลุงมึงวะ
มาเล่นกับผมเถอะ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วขุดขุดช่วยกูขุด
มาเล่นกันเถอะ
เล่นอะไรแล้วไป
ไม่ อยากเล่นด้วย
บอยโชคดี
โอ้โห
มันจะเปิดมาทำไมเนี่ย
ด้วย อยากเล่นกับพี่ชาย
ดิม
เออเอาเลยเพื่อน
รถปลอดภัยกูไปเลยู
ไปก ไปแล้วเออไปขับรถขับ
โอ้
เล่นด้วย
รถขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นมาตามกูไปไป
รถอยู่ไหน
ไปไปไป
พี่ชาย ผมเล่นด้วย